เรียบร้อยครับหนึ่งคิว สองคิวครับ โอ้โหไม่น่าเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับตาย ท่านผู้ชม เรียบร้อยน็อกไปดิ เออ ก็บอกเลยว่าอย่าซ่าครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะยังมีอีกหนึ่งคนนะท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ นั่นไงผมว่าแล้ว คือผมได้ยินเสียงเขากระโดดจากหน้าต่างครับ แต่ผมหาไม่เจอไงอีกคนนึง แต่ตอนนี้เจอแล้วครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ข้างหน้าผมยังมีศัตรูอยู่ครับท่านผู้ชม เราเดินไปยิงเขาเลยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ผมยิงโดนได้ยังไงวะน่ะท่านผู้ชม ขวามือในนี้ผมมีครับท่านผู้ชม โอ้โห <laughs> เขาเป็นอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ เจอแล้ว โผล่มาเร็วเพื่อน เกาะแตกครับ ในบ้านครับ เรียบร้อย น็อกครับ
Los hacks, faggot.
<laughs> แม่งล้อผมแฮกเฉยเลยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับเขาตาย เรียบร้อยครับเขาตาย โอเคเจอแล้ว เดินยัดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห อีกนิดเดียว บ้าจริง จะวิ่งไปไหนเพื่อน ผมได้ยินเสียงแล้ว บอกเลยว่ารอดยากครับ ก่อนเออผมต้องเออหาเงินอีกเก้าร้อยครับ เพื่อที่จะซื้อโหลดเอานั่นเองนะ
Okay.
เรียบร้อยครับ เดินมาได้ถูกจังหวะมากผม ตึกบ้านข้างหน้าผมเลยครับท่านผู้ชม เราเดินยัดไปยิงเขาเลยก็แล้วกันเนาะ ข้างหน้าผมแล้วครับ โอเค เรียบร้อย นี่เขายิงแม่นเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเพื่อนหืม ตรงนี้ยังมีอยู่อีกครับ ผมเห็นหัวเขาแล้วท่านผู้ชม หาใครอยู่เพื่อน ฮู้ฮู้ มาตรงจุดที่ผมมาร์กต่อเลยครับท่านผู้ชม โอเค ตายครับ โอเค เรียบร้อย ฮู้ฮู้ แล้วทำไมเขามาตกตรงนี้ครับเนี่ย ไม่ไปเอา loadout แล้วเพื่อน เดี๋ยวผมจะซื้อ ยู เอ วี ก่อนครับท่านผู้ชม โอเค เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่อขวามือผมต่อครับท่านผู้ชม เอ้ย เอ็งแคมป์เหรอเพื่อนฮะ ไม่มีที่ให้เจ้าแอบทั้งนั้นแหละบอกไว้เลย เออเฮ้ย อะไรเพื่อนฮะ ซ่านักใช่ไหม เออ กดออกเกมไปเลยครับ รู้หน้าที่นี่เราน่ะ แหมให้ ยู เอ วี ผมด้วยเหรอครับเนี่ยใจดีจัง เนี่ยเขาอยู่บ้านข้างหน้าผมอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เข้าเกาะครับ เหงื่อไปดิเพื่อน เออ บอกเลยว่าโคตรเกรียนครับจังหวะนี้ บ้านที่ผม mark เลยครับท่านผู้ชมข้างหน้านี่เองครับ โอเคเรียบร้อยครับ
Oh my god, G G.
เอ้ย จี จี เพื่อน จี จี ครับ หลังผมตรงนี้มีศัตรูครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ โอเคข้างหน้าผมมีศัตรูครับท่านผู้ชม โอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่น่าเล่นท่ายากเลยว่ะไอ้โบ๊ท บาวตี้ผมอยู่ข้างหน้านี่เองครับ เรียบร้อยติดสตันผมละ ตายไปเพื่อน นี่แหละครับการพกสตันมามันก็ดีอย่างนี้แหละท่านผู้ชมเวลาเล่นโซโล่ครับ เขาอยู่บ้านข้างหน้านี้เลยครับท่านผู้ชมลุยกันต่อยาวๆไปเลยครับ โอเคเขาตายครับ โอ้ผมเกือบแล้วท่านผู้ชม บ้านข้างหน้าผมก็มีอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหแป๊บหนึ่งเพื่อน ขอใส่กระสุนแป๊บหนึ่งครับ ชุบนะผมชุบก่อนนะ เรียบร้อยครับน็อก โอ้อย่าห้าวเพื่อนอย่าห้าว ตายไปครับ วันหลังไม่ห้าวแบบนี้อีกนะเพื่อนไม่เอานะครับรู้ตัวบ้างไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม ผมพลาดเองครับวันนี้
We'll secure the win next time. The enemy took that one, but we'll be back to finish the job.
ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ